สวัสดีครับคุณวนาสวัสดีนะคุณวนาหายไปนานเลยนะไม่ค่อยเข้ามาหาครูเลย ไม่ค่อยมาดูครูเลยนะ ยุ่งใช่ไหมออเดอร์เยอะแม่นบ่ เจ้าออเดอร์หลายอยู่แล้วเจ้า ออเดอร์เจ้าเยอะ วันนี้ขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะครูป๊าด เนี่ยขายดีมากออเดอร์เยอะกว่าครูอีกแล้วเนี่ย มันเหนืดแต่เราก็มีวิธีแก้ ที่ทำให้ดูแหละว่าแก้ยังไงนะครับก็คือนำ อ่าจะนำเป็นหม้อหุงข้าวกระทะไฟฟ้าอะไรก็ได้มาต้มนะครับมาต้มน้ำร้อนๆนะครับแล้วก็เอาแป้งใส่ภาชนะ ให้พอดีนะครับแล้วก็เอาลงไปคนๆๆในน้ำร้อนๆแล้วแป๊บเดียวนะครับก็ละลาย แล้วก็ทำขนมได้เลยไม่ต้องรอเวลานานสวัสดีครับสวัสดีคนเข้ามาใหม่นะครับสวัสดีนะครับ เตาใหญ่กับเตาเล็กมันแตกต่างกันยังไงอ่าฝั่งนี้จะเป็นเทฟลอนนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าเหล็ก นะหน้าเทฟลอนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าเทฟลอน นะต่างกันคือตัวนี้ทำได้ทองม้วนสดและทองม้วนกรอบนะครับเขาแป้งเขาจะมีร่องที่ลึกนะครับทำขนมเห็นลายที่สวยชัดเจนนะครับแต่ เวลาทำขนมออกมาเนี่ยแผ่นเขาจะหนากว่าตัวนี้ นะครับซึ่งตัวนี้จะแตกต่างกับตัวนี้ก็คือทำขนมออกมาได้สวยทำขนมได้เยอะเนื้อจะเนียนมันเงากว่าตัวนี้นะครับเพราะตัวนี้เขาเหมาะสำหรับ